ฝั่งไทยอยู่คน ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางไปซื้อซิมมาเฮ็ด TikTok YouTube พี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเฮาอัน TikTok บ่ได้เงินบ่ได้คำก็ว่าเพจก็บ่ได้เงินก็เลยต้องพึ่งพี่น้องไทยเฮาไปซื้อซิมแล้วก็เอาพาสปอร์ตสมัครเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ตอนนี้เฮาก็ฮอดอ่าข้ามชายแดนไทยลาวอยู่พี่น้องกำลังสิขึ้นพังติดตามเบิ่งนำกัน
ไหลแห้งเลย
ไผที่ว่ามีความฝันแบบเอออยากเฮ็ดช่องเพจอยากเฮ็ด Facebook อยากได้เงินได้คำเนาะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งมาติดตามกันต้องขอบใจทั้งให้ความรู้เนาะทั้งเพิ่นนั่นล่ะไปแล้วไปแล้วครับตอนนี้ก็ได้เบอร์มาแล้วนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันว่าสิไปสมัครเพจได้อยู่บ่ตอนนี้เราก็อยู่ไทยแล้วมาข้ามมาไทยสมัครเออณบ้านเมืองเพิ่นโอ้เจริญสะอาดสะอ้างอีหลีพี่น้องเอ้ยชอบอาหารทะเลบ้านเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะขี้เมาขี้เมา
ซื้อเมื่อ ซื้อเมื่อปิ้งกินเด้อ
สดๆใหม่ๆ
มาเด้อมาเด้อพยายามเด้อ
อ่า
เลยว่าบ่เอิ้นนะ
สดๆใหม่ๆเลยนะ
สดๆเลย
อ่า
ถ้ามีสะโพกล้วนต้องสะโพก
เฮ็ดหยังกินเนาะ
ถ้ามีน่อง
ว่าสิย่างกินแล้วนั่งชมวิวย่างกิน
เออ บ้านเพิ่นโลละสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสามสิบพี่ครับพี่สองร้อยสามสิบ
ถามอยู่วะ
เออ
เออสองร้อยสามสิบ
พอแล้ว
จักโลเลยนะ
จักแล้ว
เออคนติดสองโล
ใช่แต่เจ้าของ
เนี่ยอ่าได้ยังแน่นะ
มาเลยเนาะมามาได้ ได้กุ้งกุ้งสองโลครับมี
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแล้วก็หมูบด
โอ้ต
ว่าสิเมาในห้างนี่เลยมื้อนี้ครับ
งานปิงฟังฟู้ด
ของเบิดก่อนเลยเอาซ้ำนี่พ่อป่ะ
ของเบิดก่อนกุ้งเบิดแล้ว
เบิดแล้วครับซ้ำนี่กับบ่แม่นเบิดหน่อยๆเด้อนี่
เบิดเท่าไหร่นะ
หกร้อยปลาย
เบิดหกร้อย
หกร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละหกร้อยห้าสิบบาทได้ทงน้อยๆหนึ่ง
อ่า เออ
ไป
บ่น้อยแล้วนะ
มา
ไปเราตลาดนอกมาเลยนะ
เลาะตลาดไปนี่
มาไปเอาตลาดตลาด ตลาดบ้านเพิ่นมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งเลาะเบิ่งของตลาดกันเพิ่นกันเนาะ
อืม ยังแตก อ่าไป
หลอกไปทางไหนนะ
พี่นะ นะอ๋อ
ลูกต่อก็มีเด้อ
มาเมาเมาเมาถึงทุเรียนห่านเพิ่นนี่ <laughs> กินลายเนาะ
หลายเพิ่นว่าเอาหลายรถให้อยู่ก็เอาก็ว่าสมควรเอา
อ่า อ่า กินเองมื้อนี้ <laughs> ไป ไปรอเพิ่นกระถาอยู่เกรงใจเพิ่น <laughs> ไป โรงเรียนบ้านเพิ่น อ่า แหม เนาะ อ่าบ้าน หอดแล้วหอดด้านแล้วพี่น้องเอาอันเอาปีนี้ เอาปีนี้ไปส่งเพิ่นคืน
ไปส่งเพิ่นขึ้นเลยก็เมื่อแล้วบัดนี้
เออคำปีนี้เสีย
เอ้าบ่ได้เมื่อแล้ว
บ่ได้เมื่อบ่ <laughs> ไป
เอ้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า
นี่ นี่ เออก็เลี้ยงกันอยู่แล้ว
อ๋อเราเราโกงเฮาแล้วเราความเฮาเลขหนึ่งเห็นบ่
เออละ
เออ
<laughs>
บ่ถูกต้อง
ไปครับ ไป แจ้งซื้อเพิ่นมา กลับแล้วกลับบ้านเฮา เนี่ยชายแดน โอ้ย่างเด้งๆแล้วเนาะ <laughs> ได้แนวกินเลยเด้
ยัดกุ้งเน่ายัดกุ้งเน่า
เออย่างกุ้งเอา
เอาแน่เพิ่น
น่ะทางน่ะก็แม่น
กุ้งเน่า
บ้านเฮาเลย เพื่อรุดเลยบ่เนาะ ใครแต่
ข้าวตัวนี้นะ
ใครแต่เอาเพื่อมาเองป้างัวบ้านเพิ่นพี่น้อง โตบักใหญ่ นี่ สำงัวบ้านเฮาสามตัว โอ้ใครแน่เฮือยังบ่รุดเลย ไป กลับแล้วกลับแล้วบ้านนี้นะ แหละเมื่อเปิดเบิ่งกัน ซิมบ้านเฮา ว้าวิว ตะฟัง กลับบ้านเฮาพอแล้วพอแล้ว